คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวดีๆนะคะ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในวันนี้ท่านอธิบดีวัลลภพริ้งพงศ์นะคะ จะมาพูดเรื่องการจัดเก็บขยะขององค์กรปกครองท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือว่าอบตนะคะ ซึ่งเป็นการเก็บขยะจากต้นทางก็คือหน้าบ้านในชุมชน หรือว่าในตลาดค่ะ จากภาชนะที่เตรียมการเอาไว้นะคะ ให้สู่บ่อขยะที่ถูกสุขลักษณะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้น่าอยู่ ซึ่งได้รับการตอบสนองนะคะที่ดีเลยจากองค์กรปกครองท้องถิ่น เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ขยะที่เกิดขึ้นในครัวเรือนเนี่ยทำยังไงที่จะให้ ขยะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสู่เส้นทางในการที่จะไปกำจัดขยะได้นะครับ ก็คือต้องมีภาชนะรองรับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจะจัดภาชนะรองรับอย่างไรนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เราก็เห็นองค์กรท้องถิ่นได้มีการนำภาชนะไปวางไว้ตามจุดต่างๆ บางแห่งก็ไปวางไว้ที่หน้าที่พักนะครับ บางแห่งก็ไปวางไว้ที่หน้าตลาด อันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งต่อไปเนี้ยนะครับในระบบต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีการแยกขยะเกิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการที่จะขนขยะ มีคนที่จะขนขยะนะครับ เพื่อนำขยะต่างๆ เหล่านี้ ไปยังสถานที่กำจัดขยะ จนท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อไปถึงลำเลียงไปแล้วไปถึงที่กำจัดขยะเนี่ย ก็ยังเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น เทศบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ในการที่จะกำจัดขยะนะชุมชนต่างๆ เหล่านี้นะฮะ โดยถูกต้องตามหลักวิธี ก็คือดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
รถขยะของเราก็จะเก็บ ทุกวัน และการจัดเก็บของเราก็มีที่ทิ้งที่ถูก สุขลักษณะนะมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ โดยบ่อทิ้งขยะของอำเภอบ้านหมอนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตลาด ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อม เราเองได้ตั้งถังขยะและเก็บขยะให้กับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน เราจะมีทีมงานเก็บขยะ 3 คัน เพราะทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตลาดได้เล็งเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยืนยันว่า พร้อมที่จะเก็บขยะจากต้นทางอย่างถูกสุขลักษณะ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะ ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย